หมดปัญหาผมร่วงด้วยสิ่งนี้ ใช้เพียงสิ่งเดียว แก้ปัญหาผมร่วงช่วยกระตุ้นผมเกิดใหม่ให้แข็งแรง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ KKD กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์นะคะ กิกกี้จะมาแชร์เรื่อง ผมร่วงค่ะ ใครมีปัญหาผมร่วง ผมแบบว่าหลุดออกมาเป็นกระจุกกระจุยบ้างค่ะเพื่อนๆ กิกกี้มีสมุนไพรไทยนะคะทุกคนมาช่วยแก้อาการผมร่วงให้เพื่อนๆค่ะ สมุนไพรตัวนี้มีทุกที่ทุกบ้านทุกคนทุกหนทุกแห่งแน่นอนค่ะ ไม่มีไปตลาดเลยค่ะ เจอแน่นอน สมุนไพรตัวนี้ก็คือเทรน ขิงค่ะทุกคนดูไม่ผิดค่ะขิง และมีส่วนผสมเพียงอย่างเดียวด้วยคือขิงอย่างเดียวเลยค่ะทุกคนขิงนี้นะคะ ใช้มาตั้งแต่โบราณเราไปดูสรรพคุณของขิงกันก่อนเลยค่ะ ว่าช่วยผมร่วงได้อย่างไรนะคะ แล้วไปดูวิธีการทำในครัวกันค่ะ
ขิงนะคะมีวิตามินและแร่ธาตุเช่น วิตามิน เอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม วิตามิน ซี มีเบต้าแคโรทีน ธาตุเหล็ก โปรตีน กากใยอาหารและอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เป็นสารอาหารที่สำคัญต่อการบำรุงเส้นผมของเราค่ะ และยังสามารถช่วยบำรุงหนังศีรษะของเราให้มีความแข็งแรงด้วยนะคะ ทำให้เส้นผมของเราได้รับออกซิเจนและกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตบนผิวหนังศีรษะของเราได้ด้วยนะคะ และปกป้องผมด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะทำให้เส้นผมของเรามีความเงางาม มีน้ำหนักด้วยค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ นำขิงแก่หนึ่งแง่งนะคะ ไปเข้าไมโครเวฟหรือไปอังไฟหรือไปจี่ในกระทะก็ได้นะคะ ทำให้ขิงสุกนะคะ เริ่มมีความร้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็นำมาทุบมาบุบมาตำนะคะ จะละเอียดหรือว่ายังไงก็ได้นะคะ ขอให้มีน้ำขิงออกมาค่ะ น้ำมันหอมระเหยขิงออกมานะคะ
เมื่อได้ขิงออกมาแบบนี้แล้วนะคะทุกคนก็จะมีน้ำมันขิงออกมาค่ะ ซึ่งหอมมากๆเลยค่ะ ขิงที่เราไปย่างไฟนะคะแล้วเราเอาไปทุบนะคะ มันก็จะมีน้ำมันขิงออกมานะคะ คนโบราณนะคะเขาก็จะเอาไปทาที่หนังศีรษะนะคะทุกคน ตรงที่ตรงตามโคนผมเรานะคะ ก็แยกออกมาแล้วก็ไปทาที่หนังศีรษะของเรานะคะทุกคนทำแบบนี้นะคะ แล้วก็นวดหนังศีรษะเบาๆนะคะ ให้ทั่วหัวนะคะทำแบบนี้หมักไว้ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยไปล้างออกทำเป็นประจำนะคะ อาทิตย์ละ สามถึงสี่ ครั้งหรือทำบ่อยเท่าที่ต้องการได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ อาการผมร่วงของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ทุกคนลองเอาสูตรขิงอังไฟหรือขิงย่างไฟนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ เพื่อจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคนที่ไม่อยากใช้อะไรที่เป็นสารเคมี จะได้นำสูตรธรรมชาติไปใช้ได้นานๆ เป็นมิตรกับหนังศีรษะและเป็นมิตรกับผมของเรา วันนี้กิกกี้หวังว่าสูตรขิง เผาแก้ผมร่วงนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ กิกกี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กำลังใจ KKD กิกกี้เดฟแม่บ้านสายฝอขอแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้าจะนำสูตรบำรุงผมด้วยธรรมชาติสูตรอะไรมาฝาก อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะได้รับชมก่อนคนอื่นนะคะ สวัสดีค่ะ